สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับช่อง อ่าช่องนุรีฟ้าสอนอีนุรีฟ้านะคะ วันนี้จะมาเล่นเกมรถไฟนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเล่นนะคะ ก็กรุณาก็ ขอให้พี่ๆติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ แป๊บนึงนะคะค่ะทุกคนค่ะ ถ้าคือไม่มีสตินะคะ ก็ไม่สามารถเล่นได้นะคะ แต่นี่ก็คือกำลังหาสติตัวเองอยู่ค่ะ คือแบบตอนนี้ก็คือติดเกมนี้มากๆ ชอบเล่นเกมนี้มากมากๆ ใดๆคือแบบนี่ตัวละครใหม่นะคะเขาแจกฟรีนะคะ ใครที่เก็บเนี่ยไอถุงข้างบนเนี่ยค่ะ ใครที่เก็บครบตามกำหนดนะคะ ก็จะนี่ไอถุงเนี่ยใครที่เก็บตามกำหนดนะคะเขาก็จะจะให้แลกของนะคะ ฟรีๆไปเลย เดี๋ยวให้ดูของที่เขาแจกนะคะ แต่เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวรอตายก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ตอนนี้นะคะก็แบบ มันช้ามากๆเลยวิ่งช้า เป็นแบบนี้ประจำนะพอวิ่งช้าก็คือแบบต้องรอให้มันแบบวิ่งเร็ว พอวิ่งเร็วก็คือไม่อยากเล่น เพราะว่ามือไม่คล่องอะไรแบบนี้ มือไม่ค่อยคล่องเลยเพราะว่าเล่นข้างเดียว อีกข้างก็คือแบบ โอ้ตายแล้วเออ จังแบบนี้แหละถ้าพูดอยู่มันจะไม่มีสติไง มีเบอร์หนึ่งเลยขึ้นเบอร์หนึ่งเลย โฆษณาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ก็กดไปที่ถุงตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ใครได้ตามกำหนดนะคะเขาจะมาบอกแบบนี้เลยค่ะ เขาได้ตามกำหนดแล้วค่ะนี่ได้ตัวละคร ได้ตัวละครได้ตัวละครฟรีด้วยแน่ค่ะ ก็โหลดมาเล่นกันได้แล้วก็แบบเกมนี้ก็สามารถสามารถ login กับ Facebook ได้ Facebook ได้เลยเราสามารถแข่งกับเพื่อนของเราได้เลย ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า bye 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 แป๊บนึงน้องมีปัญหา จ้า ได้ ไม่ชอบใส่รองเท้านี้นะเวลาไปเล่นเนี่ยเนี่ย เอาเวลาเราจะกระโดดนะพอมันหมดแล้วอ่ะมันก็จะตายเพราะว่ามันจะไปชนรถไฟนะคะ จบไปแน่นะคะเราก็มา อยู่ตรงนี้นี่ค่ะพูดคือแบบโอหลีมากเลย พูดปกติดีกว่า ตอนนี้นะคะเราก็ คือวิ่งโคตรช้ามาก แบบกากมากเกมนี้ เราเล่นเกมนี้ไม่ได้คือมันกากมากฝีมือไม่ถึงอ่ะเอออย่างนี้ ฝีมือไม่ถึงเกมนี้แหละ อืมเอ่อ ต่อไปนี้นะคะก็จะเห็นคลิปเล่นเกมรถไฟบ่อยขึ้นนะคะเพราะว่า จะไม่อืมจะไม่เข้าไปเล่นเกม Free Fire เล่นถ่ายคลิปอ่ะจะไม่ถ่ายคลิปเกม Free Fire เพราะว่าแบบแต่ว่าก็ถ้าอยากดูพี่เล่น ถ้าอยากดูหนูเล่นเกม Free Fire นะคะก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆเลยค่ะถ้าเบื่อคลิปเก่าเลยนะคะเดี๋ยวจะมาลงให้ดูนะคะ ถ้ามีเวลาก็ลงให้ดูนะคะเพราะช่วงนี้สอบค่ะติดสอบนะคะติดสอบแล้วก็ต้องเคลียร์งานเยอะแยะเลยนะคะ อยากจะบอกว่า คือขึ้นมหนึ่งปุ๊บ พูดภาษาไทยคือคล่องมากแต่ว่ายังไม่คล่องเท่าไหร่ไง คือแบบ คือแบบน้องอ่ะพูดชอบพูดคำหยาบมาเลย เดี๋ยวเราจะทำอันนี้นะคะคะแนนให้ถึงแสนกว่าๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะมา ทำคะแนนถึงให้ถึงแสนกว่าๆเลยจ้าพอถึงแสนปุ๊บก็จะปิดคลิปหนีไปนอนเลยจ้ะหรือว่าไปทำหรือว่าไปอ่านหนังสืออะไรแบบนี้เนาะ ไม่ มืดแล้วทำธุระอะไรล่ะ ถ้าเล่นให้ถ้าเล่นครบสิบครั้งนะ คือแบบถ้ายังตายอยู่นี่คือแบบเบื่อเลยนะจะปิดคลิปทิ้งเลยห้าครั้งดีกว่า เล่นกี่ครั้งแล้วนะสามครั้งแล้วจ้า คือแบบถ้ามีใครถามว่า อืมตัดคลิปเองหรือเปล่าอะไรแบบนี้ทำทุกอย่างค่ะทำทุกอย่างเองค่ะ เริ่มต้นนะคะไม่มีเงินจ้างหรอกค่ะ แต่ว่าน้องก็ไม่จ้างนะคะ สามารถไปติดตามช่องน้องให้ได้นะคะ ช่องน้องชื่อน้องยาหยีตาตี Channel นะคะไม่มี channel มั้งจำไม่ได้แหละ ไปติดตามหน่อยนะคะ น้องเขาแบบ ไม่มีผู้ติดตามเลย ตัวคนเดียวค่ะน้องน้องตัวคนเดียวไม่มีใครดูช่อง แต่ว่าฝากทุกคนไปดูด้วยนะคะน้องยาหยีตาตีนะคะ เดี๋ยวจะลองแท็กน้องดูนะคะในคลิป ตอนนี้นะคะก็ยังไม่ตายค่ะทำคะแนนได้เจ็ดพันกว่าโอ้น้อยมากเลยอะ ครบห้าครั้งนี่จะเลิกเล่นแล้วนะ ครบห้าครั้งอะ คือแบบไม่อยาก ไม่อยากถ่ายคลิปให้เห็นหน้าแล้วอะ คือแบบจะถ่ายคลิปเกมเท่านั้นนะ เอ่อต่อไปนี้ก็ จะไม่ต้องดูหน้าฉันนะคะถ้าอยากดูนะคะก็ไป for ทุยไป for Facebook ได้เลยค่ะไป for Facebook ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะตั้งชื่อนะคะ เดี๋ยวจะจะขึ้นชื่อไว้ข้างๆนะคะ เดี๋ยวจะ ตั้งเออเดี๋ยวจะ เออขึ้นชื่อไว้ข้างๆคลิปเลยค่ะ
บอกเลยนะตัวเองไม่เคยเปิดหน้า
แต่บางทีนะคะอาจจะเปิดหน้าก็ได้เนาะเพราะว่าปิดหน้ามันก็เบื่อ
เบื่อจริงๆเหรอ
อยากพูดแบบพี่ตูนพี่ตูนพี่ตูนตูนี่นาเนี่ย
แบบ
ตูนี่นาพูดแบบน่ารักมากเลยนะล่าสุดก็คือกับพี่แหนมน้อยอุ้ย คนแรกก็คือน่าจะเป็นพี่พี่อะไรพี่เอกใช่ไหมแล้วก็คนที่สองก็ อะไรนะที่ stream เกม Free Fire อะไรสักอย่างเนี่ยใช่ไหม
ราชาหล่อเท่
เออราชาโลเท่แหละแล้วก็คนที่สามก็จะเป็น ราชาอะไรสักอย่าง มาบอกสุดท้ายเนี่ย ราชาอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็คนสุดท้ายก็คือ คนล่าสุดนี่ก็คือแหนมน้อยนะ แหนมน้อยแหนมน้อย แหนมน้อย แหนมน้อยที่ใส่หน้ากากนี่น่ารักเดี๋ยวจะขึ้น TikTok พี่ตูนกับพี่แหนมน้อยนะคะข้างๆนี้เลยค่ะ
พี่ตูน
พี่ตูนกับพี่แหนมน้อยหวานกันมาก คือแบบแฟนคลับอิจฉา คือแบบคือแบบมีคือแบบ
ถามหน่อยอิจฉาตรงไหน
ไม่แฟนคลับในคลิปแล้ว ฝากติดตามช่องน้องด้วยนะคะบางคลิปก็จะมีคำพูดที่แบบ เอ่อ คำหยาบบ้างน้องนะ น้องพูดคำหยาบโคตรเก่งเลย
ก็ไม่รักแต่พูดมึงก็พูดแล้ว
ก็ต้องขอโทษแทนน้องด้วยนะคะ
บอกแล้วพูดแล้วอ่ะ
คือดีอ่ะ คุณยายคุณยายให้ทำทุกอย่างเลย ตามใจชอบ นี่ทำคลิปนะคะ ก็อนุญาตยายอนุญาตให้ทำคลิปก็ทำเลย ใช่ไหม ยายเนาะ มาเลย <laughs> แกจะนาอยู่สุดาก็ พูดภาษามาลายูก็สนุกดีนะ จะทำ YouTube ไม่จำเป็นต้องพูดไทยพูดอ่านไม่จำเป็นต้องพูดไทยทุกคลิป ก็สามารถพูดแบบ ภาษามาลายูก็ได้อะไรอย่างนี้ อุ้ยตอนนี้สี่หมื่นแล้วเล่นเพลินๆแบบเพลินมากไม่ตายเลย ถ้าตายครั้งนี้นะฉันจะตบหัวเทมเลย คือแบบเล่นเพลินมากคุยกับคนดูไปแล้วก็ แล้วก็คือแบบ นี่ยอดขึ้นแหละ ยพอบอกว่าจะเลิกห้าครั้งจะเลิกเล่นนี่มันก็แบบทำคะแนนให้ฉันดีขึ้นมากเลย ทำคะแนนให้ดีขึ้นแบบนี้ตลอดไปเด้อ ก็แบบ เวลาเล่นนะมันก็แบบ จะกากหน่อยๆนะคะก็ไม่เป็นผู้เล่นที่ไม่มีฝีมือไม่ใช่พี่คนนี้นะคะเดี๋ยวจะขึ้นเพจ stream ของพี่ที่เล่นเกมรถไฟได้ แชมป์ แชมป์มากเลย
อ๋ออ๋อพี่เขาจะ
มาจากพี่พี่เขาเลยแหละพี่เขา stream เกมรถไฟคือแบบเล่นโคตรโคตรคล่องเลยอะ บางใช่มีคน stream ด้วย
เออไม่ดูนะเนี่ยว่าเพื่อนกันลง stream ด้วย
ไม่ใช่เพื่อนฉันเว้ยแต่ว่าเป็นพี่เป็นพี่อะ เป็นพี่ ไม่ใช่มันคือพี่แบบฉันเป็น เอฟ ซี พี่เขาอะไรแบบนี้อะแก
เดียเหรอ
ไม่ใช่จ้า
กะเดียกะเดียอย่าเดี๋ยวที่หนู
อ่าก็คือแบบว่า พี่เขาทำทำคะแนนวิ่งเนี่ยก็คือเจ็ดล้านนะบางทีอ่ะ
ไม่กะเดียแน่นอน
ไม่ใช่ ฉันเป็นคนดู stream ในเฟซโอ้ยตายแหละ
จะบอกว่าใช่เลยเพื่อนใช่เลยใช่ไหมไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อเฟซเออชื่อเพจของพี่ที่เล่นเกมรถไฟโคตรเก่ง เก่งมากๆเลย เล่นที่ดีมากเอาแบบเก่งเลยเหรอ อืม นี่เกมสุดท้ายนะคะ เพราะว่าจะง่วงมากๆเลยจะงีบแล้ว ก็คือเจ็บคอมากๆ วันนี้แน่แก ก็
เสียงไม่เบาเลยเนาะ
ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะขอจบคลิปที่นี่นะคะ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ด้วยนะ
กด subscribe ช่องน้องด้วยนะคะไปดูช่องน้องด้วยนะคะแต่แต่ว่า ยอดวิวให้เท่ากันกับพี่นะคะอย่าทำให้ยอดวิวของน้องเยอะกว่านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ คลิปจบแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ